นะฟังแล้วก็หนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งเรื่องการบูชา พระพุทธบูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ นะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องการ การคารวะ กับพระรัตนตรัยไม่ว่า ในการ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่พวกเราชาว
ที่รองผู้ว่าที่กรุณามาเป็นประธานในการ เปิดขบวนนะครับใน การจัดงานประจำปีของทาง บ้านแฮ่แห่ต้นดอกไม้เครื่องดอกไม้ไทยเลยในครั้งนี้
ครับบัดนี้พร้อมแล้วครับ
หลาย ๆ ชุมชนนะครับ เอาแห่มาทางนี้เลยครับ แห่มาทางนี้ แห่มาทางนี้ครับ จะได้มีการเอาต้นฟอยไปปักด้วยครับ แห่มาเลยครับ
นะคะของผู้คนในหมู่บ้านนะคะตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะคนหนุ่มคนสาวหรือว่าเด็กๆนะคะในช่วงเช้าตรู่นะคะเขาก็ จะช่วยกันนะคะประดับประดาต้นดอกไม้นะคะด้วยเครื่องอัฐบริขารต่างๆนะคะ
ข่าวแล้วเดินก่อนย้อนท้องบ่ได้รอนอยู่ซาบาบาละเท้ายามเดินคุณโบกเชิญชมฟ้าพนาดอนมาอ่อนซ้อนดวงมาลา ดวงมาลามากลายเรือล้น หินดอกไม้ลำงามของกินนาผู้ดวงผู้ดอกกะไม่กะบานกะบางบางเข้ามา เรือล้นเต็มเอาได้กะบอนการที่ห้วยขันว่าใจนางคนกินแล้วแซ่ตัวตัวละหยาดง่ายง่ายยางไปขายหัว
อ่ะป้อนอ่อนๆพี่น้องป้อนอ่อนๆจ้า มาพี่น้องยาวไปยาวไป ยิ้มนะจ้ะพี่น้องยิ้มแน่
นั่นมีของดีบุญประเพณีสิบสองของเฮา เชิญมาฟังคำเว้าผมสิเล่าความเก่า
ดังอีกแน่จ้ะดังอีกแน่จักหน่อย อันโหพูดว่าค่อยได้ยินปานใดจ้ะ
ยังให้ไหลเรื่องไทย บ่ได้มีกิเลส